ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้จะพูดถึงเรื่องการสร้างภาพ หลายท่านก็คงจะได้เห็นแล้วว่าหลังจากที่อาจารย์ชัชชาติเนี่ยเป็นผู้ว่าไม่ทันไร ก็เกิดมีคนที่ว่าให้ บอกว่าแหมขยันสร้างภาพ PR ไปวันๆ จนมันทำให้เกิดคำพูดบอกว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยทำงาน8วันแต่ผลงานมากกว่าลุงคนหนึ่งนี่ทำมา ตลอด8ปีแต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่แค่8ปีมันลามไป80กว่าปีซึ่งเรื่องนี้เนี่ย น้องโฟกัสเธอก็เกิดคำถาม เกี่ยวกับเรื่องสร้างภาพนี้ขึ้นมาในใจเราไปดูว่า เธอสงสัยอะไรในเรื่องการสร้างภาพไป เรื่องสร้างภาพ โฟกัสเธอก็ตั้งคำถาม คงเป็น ความสงสัยที่ค้างคาอยู่ในใจมานมนาน ขึ้นมาบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการสร้างภาพแล้ว คนบางคนเนี่ยบุกน้ำลุยป่าบนบกบนอากาศ ได้ยินเขาว่าบนบกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณ ได้ยินเขาว่าบนบกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง กบ คุณเคยไปตามบ้านนอกไปตามชนบทไหมเวลาฝนตกก็จะมีกบขึ้นมาบนบกแล้วพากันส่งเสียงร้องอบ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 ซึ่งกบบ้านนอกจะร้องต่างจากกบในเมืองกบบ้านนอกพากันร้องอบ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 แต่กบในเมืองจะร้องว่า ยิงเองก็ลำบาก แล้วกบบ้านนอกเวลามันขึ้นมาบนบกเนี่ยมันชอบกินพวกมะลงแมลงต่างๆต่างจากกบในเมือง กบในเมืองชอบอะไรรู้ไหมคุณ กบในเมืองเนี่ย เขาไม่ชอบกินพวกมะลงแมลงหรอกเขาชอบ ขี่ม้า ชอบออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็ชอบเดินแบบ ขึ้นเขาลงห้วยใส่สูทลงคลองเดินลุยน้ำท่วมก็ยังมีคนถ่ายรูปให้ไม่ใช่หรอ เรื่องใส่สูทเนี่ย ในสายตาของผมนะ ผมมองว่าแกคงแบบจะ อยู่แต่ในเมืองไงไม่เคย เข้าป่าขึ้นเขาแล้วเวลาจะเข้าป่าขึ้นเขาทั้งทีก็ไม่รู้จะใส่อะไรดีกูก็ใส่สูทแม่งเลย แต่ที่ผมไม่เข้าใจที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ทำไมต้องขับรถลงไปในห้วยด้วย เพื่ออะไร คุณเห็นภาพไหมขับรถลงไปในห้วยน้ำแบบจนน้ำแทบจะท่วมรถน่ะแล้วลำบากใครลำบากคนติดตาม ว่างมากเลยเหรอ ไม่มีอะไรจะทำขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหแล้วคุณเชื่อไหมแต่ก่อนน่ะ คนเห็นภาพนี้ มองเห็นภาพนี้ต่างมองด้วยความปลื้มปิติยินดีปรีดาแทบน้ำตาจะไหลมองภาพนี้ทีไรนี่โอ้โห ยกมือท่วมหัว ทรงพระกาโต อุ้ยลืมไปว่าสึกไปแล้ว ฮะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยมองเห็นภาพนี้ทีไรผมเกิดความสงสัยคือ มึงขับลงไปทำไม ภาพเนี่ยชัดกว่าถ่ายรูปติดบัตรอีกนะคะ เอาก็กล้องเขาดีไงโฟกัส ใช่ไหมเป็นถึงระดับเศรษฐีจะให้ใช้กล้องแบบคิกขี้ได้ยังไง รวยเป็นอันดับหนึ่งของโลก เข้าป่าทั้งทีมันก็ต้องใช้กล้องดีๆเพราะเขาเป็นถึงมหาเศรษฐีไม่ใช่แบบคิกขี้ที่ไหนล่ะ บังเอิญแหละบังเอิญถ่ายไม่ได้ตั้งใจถ่ายจริงๆบังเอิญถ่ายตอนทำความดีไว้พอดีพอดีแหละอยากจะแหมแล้วเธอก็แหมรอบโลกอ้อมจักรวาลเลย แล้วคุณรู้ไหมการที่โฟกัสเนี่ยคือแหมรอบโลกอ้อมไปจักรวาลเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุณรู้ไหม มันทำให้ธานอสเนี่ยมาบุกโลก แล้วพอธานอสมาบุกโลกนี่ลำบากใครรู้ไหม ลำบากกัปตันอเมริกาอีก เหนื่อยโทนี่สตาร์อีก โอ้ คอมเมนต์แรก ถือแผนที่ก็เท่ได้ คอมเมนต์ต่อไป พระบิดาแห่งโครงการ PR แต่คอมเมนต์ที่มัน จี๊ดมากที่สุดคือพี่คนนี้ แกเมนว่ายังไงรู้ไหม แล้ว20 กว่าปีที่ผ่านมานี่ <laughs> เชื่อจนหมดใจรักมาก พอตั้งคำถามกับตัวเองคนเรามันจะใส่สูทไปเดินป่าทำไมวะจากนั้นแหละลวงโลกทั้งนั้น <laughs> ก่อนนี้ไม่กี่วันได้ยินว่า8 วันกับ8 ปีตอนนี้ลามไปถึง80 ปีแล้วนะไวมาก คิดตั้งแต่เด็กแล้วผู้ปิดทองหลังพระ หลังพระยังไงวะรู้กันทั้งประเทศว่าทำอะไรที่ไหนบลาบลาบลางงมาก อันนี้ผมก็งงด้วย คอมเมนต์นี้ เคยดูโฆษณานี้ปะเขาต้องเหนื่อยขนาดไหนถึงจะมีหยาดเหงื่อที่ปลายจมูก ก็ดูชุดสิคะเหงื่อไม่ไหลก็ให้มันรู้ไป สูตรล้วน70 ปี 4,000 โปรเจกต์ แล้วสอนว่าให้ปิดทองหลังพระ ขุนพระเด่นก็หน้าก็กำจัดมาแล้ว70 ปี พอแค่นี้นะ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากว่ามีคำพูดใดที่ อาจจะไม่เหมาะสมผมต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเจอกันใหม่สวัสดีนะครับ